สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้อยู่กับผม SunlightSpermz อยู่ในเกม Minecraft นะครับ วันนี้นะฮะผมจะมาทำการสร้างจรวดนะครับ เพื่อที่จะบินไปดาวอังคารนั่นเองนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ mod แต่อย่างใดนะครับ แต่มันเป็น Command Block นั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าทำยังไงกันบ้างนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็เสก Command Block มานะฮะ แต่ผมเสกเอาไว้แล้ว นะฮะ เดี๋ยวเราเอาไปวางตรงไหนดีนะครับ เดี๋ยวหาพื้นที่ก่อนแล้วกัน นะฮะ เอาตรงนี้แล้วกันนะฮะ ตรงนี้ดีกว่า นะครับ โอเค นี่ครับ เราก็ใส่ command เข้าไปปุ๊บ โอเคครับ รอมันสร้าง machine ขึ้นมาก่อนนะฮะ โอเค นี่ฮะ ได้แล้วนะครับ โอ้โห แม่งทะลุต้นไม้เลย <laughs> นะฮะ โอ้ ทะลุต้นไม้เลยนะครับ โอเค นี่ฮะ ก็จะขึ้นว่า Mars Rocket in Minecraft เวอร์ชัน1.11 นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า command นี้เป็นของเวอร์ชัน1.11 นะฮะ โดย The Red Engineer นะครับผม โอเค นี่ฮะ right click โอเค กดคลิกขวาเพื่อที่จะอยู่ทุยอีกแล้ว เพื่อที่จะดูนะครับ พูดผิดอีกแล้วตูนะฮะ โอเค เขาบอกแล้วว่าให้เราทิ้ง บล็อกเหล็กลงไป4บล็อก แล้วก็ บล็อกถ่าน32 ดินปืน64นะฮะ ซึ่งผมเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ ในกล่องนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอาออกมาเลยนะฮะ นี่ครับ แล้วเราก็โยนมันลงไปนะครับ อย่างนี้ชึบ นี่ฮะ เป็นไงครับ เราก็จะได้ Rocket Engine มานะครับ โอเค เสร็จปุ๊บเขาให้เรา ทิ้งนะครับ ทิ้งบล็อกเหล็กไปอีก4ถุยอีก8บล็อกนะครับ แล้วก็อะไรอะกระจกแผ่น4บาน4บานเรียกแม่งเป็นอันดีกว่าไม่ต้องเรียกเป็นบานหรอกเอ้ยถ้าเรียกเป็นบานมันต้องใช้เป็นในนั่นดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรหน้าต่างนะครับ เอ้ยหรือถูกแล้ววะช่างแม่ง <laughs> นะครับ โอ้เริ่มสมองเริ่มไปแล้วครับตอนนี้นะฮะ แล้วก็คันโยก อีก2ใช่ไหมโอเค ไม่เป็นไรครับผมเตรียมมาไว้แล้วนะฮะ โอเค เหมือนเดิมครับ เราก็โยนมันลงไปตรงนี้นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ Rocket Cockpit เหรอ Cockpit นะครับ ผมอ่านว่า Cockpit แล้วกันนะครับ โอเค สุดท้ายนะครับเขาให้เรา เขาให้เรา นี่ครับ ให้เราเอา Rocket Engine แล้วก็ Rocket Cockpit ทิ้งมันไว้ใกล้ๆกันครับ เอามารวมกันแล้วก็โยนเหล็ก แท่งเหล็กอีก8แท่งครับลงไปนะ เราก็จะได้มา Rocket นะครับนั่นก็คือจรวดเพื่อที่จะไปดาวอังคารนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาหา พื้นที่เลยครับว่าเราจะ ไปยังไงดี เขาเรียกว่าอะไรสถานีอวกาศนะครับ ผมว่าเอาตรงนี้ดีกว่านะครับโดยที่เราจะขุดบล็อกลงไปนะครับ ขุดดินลงไปนะฮะพุ่งมาจากใต้ดินเลยนะครับนะเอาสักกี่บล็อกเดียว6แล้วกัน2 3 4 5 6ความลึก6บล็อกนะครับไปขุดลงไป นี่ฮะ โอเค โอเคครับแล้วเราก็ทำการ วางจรวดลงไปนะครับ ถามว่าผมเอาไอ้ไฟแช็กมาทำไมนะฮะ ผมจะทำอย่างนี้ครับ ทิ้งมันไปครับ นี่ครับแค่นี้นะครับจรวดของเราก็ทำงานแล้วและเราก็จะมุ่งหน้าไปสู่ เขาเรียกว่าอะไรดาวอังคารนะครับดาวอังคาร <laughs> นะฮะโอเคครับตอนนี้เราขึ้นพุ่งทะยาน ขึ้นท้องฟ้าแล้วครับตอนนี้ นี่ฮะเป็นไงโอ้วิวสวยนะครับ นี่ฮะอ้าวหายนะครับมันขึ้นมาสูงมากครับมันเลยหายนะนี่ครับเห็นแล้ว นะฮะอ้าวหายอีกแล้วนี่ครับ นี่นะฮะเป็นไง นะฮะสุดยอดนะครับอลังการงานสร้างเลยทีเดียว นะครับผม อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ เอ๊ะทำไมมันค้างอยู่งี้วะ What the ทำไมมันค้างแบบนี้ฮะ หรือว่าอะไรแล้วข้างล่างคืออะไรเยอะแยะ เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้เราถึง ดาวอังคารแล้วนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับดาวอังคารนะฮะเรามีกระจกด้วยเนาะ มีกระจกด้วยนะฮะท่านผู้ชม แล้วลงไปไงวะเนี่ยไปไม่ได้เหรออ๋อมันไปไม่ได้นะครับกระจกแล้วเขาสร้างมาเพื่ออะไรวะ ดาวอังคารมีกระจกด้วยเหรอ นะฮะแล้วก็เราก็เจอพวกมนุษย์ มะนาวต่างนุษมนุษย์ต่างดาวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย creeper spider อะไรเนี่ยแมงมุม Enderman มาจากไหนฮะ มันมาจากไหนอ่ะเฮ้ยมาผิดดาววะเนี่ย เราอะมาผิดดาวหรือเปล่านะครับซอมบี้ก็มาว่ะ นะฮะ มะนาวต่างนุชมันมีไอ้นี่ป่ะวะมาวินในลูนี่ทูนอะนะฮะแต่แปลกเนาะทำไมดาวอังคารมันอยู่ในโลกเราวะ <laughs> แปลกอะแปลกอะนะฮะดาวอังคารมันต้องออกไปนอกโลกดิอันนี้มันมาอยู่ในโลกเรานะฮะแปลกนะฮะช่างมันครับมันเป็น command block นะฮะไม่เอาอะไรมาก นะฮะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์เยอะๆนะฮะแล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะฮะโอเคครับบ๊ายบายครับเย้วู้ฮู้